แล้วก็พอเราปิดแล้วน้ำก็ไม่หยดแล้วนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบงาน DIY หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยคุณในชีวิตประจำวันนะครับ กดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาซ่อมก๊อกรั่วซึมกัน จากตรงนี้นะครับจะเห็นว่าน้ำมันก็ยังหยดไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยเอาไว้ทั้งคืน เราก็จะเสียน้ำหลายลิตรเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเจอเหตุการณ์เนี่ยเราควรจะรีบซ่อมให้เร็วที่สุดนะครับ การซ่อมโดยปกติทั่วไปก็จะเป็นการเปลี่ยนก๊อกใหม่ ซึ่งตัวก๊อกใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะประมาณ 200 ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนก๊อกมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมบางทีอาจจะต้องจ้างช่างมาเปลี่ยน แต่ว่าวันนี้ช่อง Daddy's Tips นะครับก็จะมีทิปดีๆมาฝากท่านอีกเช่นเคย โดยที่เราจะซ่อมก๊อกที่รั่วหยดอย่างนี้นะครับ โดยใช้เทปพันเกลียว แล้วก็ถ่านไฟฉายขนาด AA นะครับผมมันเกี่ยวกันยังไงนะครับ แล้วมันจะซ่อมได้จริงหรือเปล่า เราไปดูพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ต้องไปปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ หลังจากที่ปิดวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็ ทำการหมุนตรงนี้ขึ้นมานะครับเราจะสังเกตว่ามันมีตัวตุ่มเล็กๆ อยู่ตรงเนี้ยตุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้มีดหรือว่าปลายไขควงปากแบน ในการแซะมันออกมานะก๊อกของหลายๆ ยี่ห้อก็จะเป็นคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับผม แล้วแต่ว่าเขาดีไซน์ก๊อกมายังไงนะครับ แต่จะเป็นอย่างเงี้ยเกือบหมดในรูเนี่ยมันจะมีตัวสกรูที่มีรูหกเหลี่ยมอยู่นะครับ ซึ่งเราต้องเอาไขควงหกเหลี่ยมนะครับ เอามาไขออก ซึ่งพอไขเรียบร้อยแล้วมันจะหล่นอยู่ข้างในเนี่ยครับ แล้วเราก็ใช้มือถอดออกมา สกรูแล้วก็รูหกเหลี่ยมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งข้างในมันก็จะเป็นแค่ตัวล็อกเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ วาล์วตัวเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกันเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับผมข้างในมันก็จะเป็นวาล์วเซรามิก พอดีผมหาประแจตรงรุ่นไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้คีมล็อกเอา หมุนทวนเข็มนะครับ หลังจากแกะออกมาแล้วหน้าตาของวาล์วจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวสีขาวเนี่ยเขาเรียกว่าวาล์วเซรามิก แล้วก็ตัวสีแดงก็คือเป็นยางกันซึม เหตุผลที่น้ำมันหยดก็คือว่าตัวยางกันซึม พอมันสึกเนี่ยมันก็จะกันน้ำไม่อยู่แล้วครับผม เพราะฉะนั้น เราต้องมาทำให้ตัวยางตัวเนี้ยมันหนาขึ้น แล้วก็ใช้อะไรก็ได้ครับ ค่อยๆงัดตัวยางมานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ปกติวาล์วเซรามิกเนี่ยจะทนมากนะครับผม ใช้ได้นานหลายปีเลย แต่ทรงส่วนที่จะไปก่อนก็คือตัวยางกันซึมอย่างนี้นะครับ แล้วส่วนใหญ่เวลาที่ไปซื้อเนี่ยเขาก็จะเชียร์ให้ซื้อก๊อกใหม่ไปเปลี่ยนเลย แต่จริงๆตัววาล์วตัวเนี้ยยังใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ วาล์วเซรามิกเนี่ยมันก็จะมีกรอบทองเหลืองอยู่นะครับผม ตรงส่วนที่เป็นวาล์วจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ข้างใน ถ้าเกิดว่าเราหมุนปิดเปิดเนี่ย ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนที่เป็นเซรามิกจริงๆนะครับมันจะหลุดออกมาได้จากตัววาล์ว เนี่ยเคาะๆมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับตรงส่วนที่เป็นวาล์วก็จะเป็น2ชิ้นอย่างนี้ ตรงส่วนเซรามิกนี่ทนมากนะครับแทบจะไม่มีความเสียหายเลย แต่ส่วนที่จะไปก่อนก็คือยางแล้วก็ตรงกรอบทองเหลืองนี่แหละครับที่มันจะหักก่อน คราวนี้มาเข้าเรื่องเราก็คือตัวส่วนของยางกันซึมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเสริมยางกันซึมให้หนาขึ้นโดยที่เราจะใช้เทปพันเกลียวนะครับส่วนของเทปพันเกลียวที่ทุกท่านมีอาจจะต่างกันนะครับในที่นี้เนี่ยเราจะกะยังไงนะครับก็คือเราเอาถ่านขนาด AA มาก้อนหนึ่งแล้วเราจะใช้เทปพันเกลียวเนี่ยพันมัน3รอบ แล้วก็ลูดตัวเทปพันเกลียวนะครับรอบๆตัวถ่านให้แน่นที่สุดนะครับผมให้รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยหลังจากเรารูดเรียบร้อยแล้วให้เราค่อยๆดันข้างหนึ่งนะครับรอบๆให้มันไปติดอีกข้างหนึ่ง พยายามอัดมันให้หนาที่สุดนะครับแล้วสุดท้ายเราก็จะถอดออกมา เราจะได้วงอย่างนี้ออกมานะครับผมแล้วก็ตอนที่เราใส่เนี่ยให้เราใส่ลงไปที่ข้างในวาล์วก่อนนะครับ แล้วเมื่อมันเข้าไปอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับให้เอาตัวยางกันซึมตัวเดิม ใส่ลงไปนะครับ เมื่อเรายัดยางกันซึมลงไปเหมือนเดิมแล้วเราจะสังเกตว่ายางกันซึมจะหนาเลยทองเหลืองออกมานิดหนึ่งนะครับประมาณ1มิลหรือเกือบ1มิลได้ถ้ามันเลยออกมาอย่างเงี้ยก็คือโอเคแล้วนะครับแล้วเราก็ตรวจสอบว่า วาล์วเปิดปิดได้ปกติ ถ้าอย่างนี้คือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอากลับไปใส่แล้วนะครับจากนั้นเราจะเอาวาล์วที่เราเสริมมาเรียบร้อยแล้วนะครับใส่เข้าไป ตอนขันเนี่ยค่อยๆขันนะครับผมเอาแค่พอแน่นก็พอนะครับถ้าเราขันแรงเนี่ยมันอาจจะหักได้เลยนะครับแล้วเราก็จะเอาตัวคันโยกมาใส่ ก็จัดตำแหน่งดีๆก่อนที่เราจะไขสกรูเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะเอาสกรูมาไขเข้าไป เพื่อเป็นการล็อกคันโยกนะครับ แล้วก็เอาตุ่มปิดเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิดเทสกัน ตอนนี้ไปเปิดวาล์วน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เท่าที่ดูยังไม่เห็นน้ำหยดนะครับผม ตอนที่เปิดก็น้ำไหลแรงดีนะครับ แล้วก็พอเราปิดแล้วน้ำก็ไม่หยดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมการซ่อมก๊อกรั่วซึมนะครับ ตอนนี้ทำให้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนก๊อกใหม่ให้ยุ่งยากเลยนะครับผมเรามีเทปพันเกลียวแล้วก็ถ่านขนาด AA แล้วก็สามารถที่จะซ่อมก๊อกที่รั่วซึมหยดได้ง่าย ๆเลยนะครับผมก๊อกเราก็จะไม่รั่วอีกต่อไปทำให้เราประหยัดเงินไม่ต้องไปเปลี่ยนก๊อกใหม่ ก็ผมหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หาวิธีซ่อมตัวก๊อกน้ำอยู่นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามช่อง Daddy Tip กดติดตามด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆดีๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้ก่อนเป็นคนแรกเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับทิปดีๆกับ Daddy Tip ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปดูคลิปแรกของผมด้วยนะครับผมซ่อมก๊อกน้ำรั่วซึมหยดแบบใช้ยางกันซึม ไม่รั่วแล้ว อย่างน้อยประหยัดไป 200 นะครับ ไม่ต้องไปซื้อก๊อกใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็ประหยัดค่าแรงเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนก๊อกมันก็ไม่ใช่ง่าย ๆ นะครับผมประหยัดตังค์ไปเยอะเลยครับ